พามาชมนะครับ Audi นะครับ e-tron GT นี่ ดูไฟหน้านะครับ ความสวยงาม ไฟหน้า งดงามมากเลยทีเดียวนะอันนี้ ชอบมากเลยสวย นะครับ สักวันหนึ่งจะเป็นเจ้าของนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับอีกหนึ่งรายการ มาดูล้อนะครับ ล้อใช้เป็นไซส์20 นิ้วนะฮะ245 45นะครับแกมเตี้ยนั่นเองโอ้ โหจานเบรกใหญ่มาก นี่เลย ที่เป็นที่ชาร์จนะครับอันนี้ มาดู Eco Sport นะครับ ขับเคลื่อนรถไฟฟ้านะครับที่540 กิโลเมตรนะครับ ขับเคลื่อนได้ไกลต่อชาร์จนะครับถือว่าเจ๋งมากเลยทีเดียว เอาเลยสูงสุด ของขับไฟฟ้านะครับข้างในนะ สวยไหม คอนโซลข้างในนะครับ มีความสวยงามมากเลย นะครับ ว้าว ปุ่มกด คอนโซล ข้างบนเป็น panoramic นะครับ สวยมาก หนึบน้ำหนึบแน่นมากเลยครับอันนี้ ข้างหลัง ไม่สูงนะแต่ลึก ไฟท้ายสวย เห็นไหม จบยัง นะครับ ที่สำคัญเวลาวิ่งเร็วๆนะ ตรงเนี้ยมันจะยกเป็นปีกคีบขึ้นมา เป็นปีกคีบขึ้นมาอย่างสวยอันนี้ นี่เลยทีเดียว
แต่นั่งได้
ข้างหลัง
ไม่
เบาะนุ่มทั้งคันเลยนะสวยงามมาก นี่ที่กดเอาเนี่ยนะ เนี่ยเบาะทุกคันมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะมันดูดีมาก อย่างว่า Audi นี่คือ Audi นะครับเทพมาก
สวยมาก กระจกแบบ
สวยสุดๆ
มันมีสองข้างค่ะ สามารถเอาปลั๊กเสียบได้ทั้งสองข้างข้างไหนก็ได้
ใช่แล้ว เนี่ยด้านนี้ก็มีปลั๊กด้วยนะ มีที่ชาร์จงาน อยู่ข้างหน้านะครับ หลุมเก็บเด็ก นะ มีหลุมเก็บเด็กด้วยเรียบร้อย แล้วก็โชว์ก็เป็นสปริง เราดูเรียบร้อยมากๆสำหรับ e-tron นะครับ เอาง่ายๆคือหล่อมากๆนั่นเอง ดูข้างหน้า นะครับรายละเอียดก็ดูนี่นะราคา โอเค กึ๊บไหม มีการกระแทกด้วยนะกระเด้งกลับ
Soft close soft close
ใช่ อันนี้ใช่ไหม ข้อเจ๋งคือเป็นอันนี้ หมุนเราลงปิดใช่ไหมเนี่ยนะ โอ้ยหนีบมือ เบามาก ไฮโซไหม กล้องก็มีนะตรงนี้ ก็ลองดูนะครับสำหรับอีตอน